กระบะหน้าหล่อพร้อมชุดแต่งจากโรงงานไมล์เพียง 7,223 กิโลเท่านั้น ตามไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีต้นเดือนนะคะของเดือนมีนาคมนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันแห่งการเริ่มต้นที่ดีของเดือนนี้นะคะ วันนี้นะคะทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะของเรานะคะมีกระบะหน้าหล่ออีกหนึ่งคันนะคะที่ภูมิใจจะมานำเสนอนะคะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA REVO นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2.4 J Plus Z Edition นะคะโมเดลปี 2020 เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยเพิ่งครบ 1 ปีเมื่อวานนี้เองนะคะครบ 1 ปีเต็มเมื่อวานนะคะเริ่มจากกระจังหน้านะเรามาดูตัวนี้นะเป็นตัวแต่งจากโรงงานก็คือตัว Z Edition นะคะกระจังหน้าจะให้มาเป็นโครเมียมนะตัดกับ piano black นะคะสำหรับคันนี้นะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะตัวนี้ไฟตัดหมอกก็จะเป็นโครเมียมตัดกับ piano black เหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้นะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวแต่งพิเศษจากโรงงานนะคะเป็นเครื่อง 2,400 ซีซี 150 แรงม้านะคะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะถึงความใหม่ของรถคันนี้นะคะกับไมล์เพียง 7,223 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะกุญแจจะเป็นกุญแจแบบนี้กุญแจรีโมทนะคะตัวนี้น้องบีซูมเข้ามาภายในนะคะให้คุณผู้ชมได้ชมกันกลิ่นอายของความใหม่ยังอยู่เลยนะเนี่ยตัวนี้มาอยู่ที่ 7,223 กิโลนะรถแค่ปีเดียวนะคะถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะครบ 1 ปีเมื่อวานนี้เองนะคะสำหรับคันนี้นะโมเดลปี 2020 นะคะสวยงามมากๆนะคะสำหรับคันนี้กับราคาพิเศษสุดๆเลยสำหรับคลิปนี้นะคะที่นำมาเสนอให้ชมกันนะคะตัวนี้เขาก็ยังไม่ได้แกะเลยนะตัวพลาสติกทุกอย่างนะคะตัวนี้บอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะสำหรับ Z Edition คันนี้นะใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะบอกได้เลยว่าคันนี้ คุ้มค่ามากๆนะคะ กับไมล์ที่น้อยมากเพียง 7,223 กิโลนะคะ ด้านหลังยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ยพลาสติกนะคะ ใช้งานน้อยจริงๆ ปกติแล้วเนี่ยกระบะเนี่ยจะเป็นรถใช้งานอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นถ้าวิ่งแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรปีละ 20,000 นี่ถือว่าปกตินะสำหรับรถกระบะนะคะ แต่ว่าตัวนี้ใช้งานน้อยมากเลย รถปีเดียวเพียงแค่ 7,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะมาเดี๋ยวเราตามมาชมกันเรื่อยๆนะคะล้อก็จะเป็นล้อแบบนี้เลย standard นะจากโรงงานเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ Z Edition ให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ กันชนเขาไม่ใช่กันชนสิกันชนหลังนะก็มีมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวดูมาเรื่อยๆเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็มีมาให้นะคะสำหรับ Z Edition ตัวนี้จะเป็นสีเทานะ สีเทาแบบ ไม่ใช่เทาเข้มเทาออกไปทางบรอนซ์นะคะเพราะนี้ก็ดูสว่างตานะคะ เป็นสีที่เรียบนะคะ แล้วก็สวยงามนะคะสำหรับ Z Edition คันนี้นะ มาตามมาเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเรามาดู คู่มือนะน้องบิส เดี๋ยวเรามาดูคู่มือกัน ไม่ต้องห่วงเลยรถแค่ 7,000 โลนะ คู่มือการใช้งานทุกอย่างครบนะคะ คู่มือการใช้รถ คู่มือการรับประกันคุณภาพ warranty book service พวกนี้ครบนะคะ ตัวนี้นะ ไมล์น้อยเพียง 7,223 กิโลเท่านั้นสำหรับ Z Edition นะคะ ภายในนะก็คงเอกลักษณ์ของ น้องบีซูมเข้ามาของโตโยต้าเขาแหละ เครื่องเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้านะ ตรงคอนโซลนะ เครื่องเสียงจะเป็นแบบตัวนี้เลยนะ แล้วก็ จะมีพวก ออปชันแบบนี้ ภายในเขาเนาะก็จะคล้ายๆกันเกือบทุกรุ่นแหละ ในตัวของคำว่า Revo นะ เครื่องเสียงจะมาเป็นแบบนี้เลย ส่วนในตัวยกสูงก็จะปรับเปลี่ยนไปตามออปชันนะคะ ตัวนี้ ไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันสำหรับ Z Edition คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่า เครดิตดี ฟรีดาวน์จัดเต็มไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ จัดเต็มได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ทราบว่าตัวเองมีเครดิตที่ดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปได้เลยนะเดี๋ยวมดจะสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังนะคะสำหรับ เจ้า Revo คันนี้ กระบะหน้าหล่อนะคะ กระบะหน้าหล่อแล้วก็เป็นตัว Z Edition ตัวแต่งพิเศษจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ บอกได้เลยว่า คุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะคะ กับการใช้งานที่น้อยมากๆ และที่สำคัญยังมี warranty ศูนย์เหลืออยู่ เพราะฉะนั้นสามารถเข้าโตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยนะคะ เหมือนคันที่เรารีวิวไป Isuzu เนาะอีกคันหนึ่งตัวนั้นก็เป็นพลานุภาพโลกนะตัวหน้าปี 2020 ตัวนั้นก็ยังอยู่ warranty ศูนย์ลูกค้ารับรถไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ลูกค้าเห็นรถบอกโหรถใหม่มากๆเลยเหมือนกับซื้อรถใหม่เลยทีเดียวลูกค้าบอกนะคะ ตัวนั้นก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะคะ ก็เหมือนเพราะถ้ารถปีใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆนะคะ ลูกค้าสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ถ้าใครที่ไม่ต้องการใช้เงิน อยากเอาเงินไปทำทุนนะไปลงทุนไม่ต้องเอามาใช้กับรถเยอะแต่สามารถผ่อนได้กำลังผ่อนไหวนะคะ ก็บอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์เลยทีเดียวนะคะสำหรับ Z Edition คันนี้นะ ดู จุดอาร์คนะทุกอย่างนะจากโรงงานยังอยู่ครบนะน้องบีทเนี่ย ขี้ฝุ่นเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยซูมมาตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของห้องเครื่องนะคะ ให้ดูสังเกตจุด mark นะ จุดทุกอย่างจากโรงงานจุดแต้มเนี้ยตัวนี้จะเป็นตัวหม้อน้ำเนาะตัวนี้จุดอาร์คทุกอย่างยังครบนะคะ แล้วก็ใหม่มากๆ สมแล้วนะคะกับไมล์เพียง 7,223 กิโลนะคะนั่นคือตัวนี้จะเป็นแผ่นเพจแล้วก็ตัวรหัสของเครื่องยนต์ของเขานะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 150 แรงม้านะสำหรับ Z Edition คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันกับราคาที่พิเศษสุดๆ กับ ที่เราบอกว่าเขาเรียกว่าอะไร ฟรีดาวน์ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะขึ้นอยู่กับตัวของลูกค้าเองนะคะสำหรับเครดิตที่แจ้งกันไปว่าฟรีดาวน์ได้ไหมทุกคนจะชอบถามว่าเริ่มต้นดาวน์ที่เท่าไหร่ฟรีดาวน์ได้หรือเปล่าฟรีดาวน์ได้ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่หรือเราจะเรียกเขาเรียกว่าเลือกรับ แคมเปญ 0% 12 เดือน เห็นลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะว่าที่พวกคุณโฆษณากันนะมันจริงหรือเปล่า ถามว่า ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญ 0% 12 เดือน ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้น 2.79 2.99 อะไรพวกนี้นะคะ เป็นจริงทำได้หมดแต่ขึ้นอยู่กับเครดิตของตัวลูกค้าเองนะคะว่าจะได้กับแคมเปญนั้นๆหรือเปล่านะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีมันได้ทุกอยู่แล้วนะคะ ส่วนลูกค้าที่บอกว่าลูกค้ามองว่าลูกค้าที่ติดเครดิตเนี่ยสามารถซื้อได้ไหมคุณมดก็บอกว่าคือจริงๆอ่ะซื้อได้แต่ว่าต้องดาวน์อยู่ที่ประมาณ 30% นะคะ เพราะนั้นจะเป็นเคสๆไปสามารถยกหูโทรสอบถามมดส่วนตัวได้เลยนะคะ กับเบอร์ที่ให้ด้านล่างไว้นี้นะคะสำหรับวันนี้นะ คลิปนี้ขอฝากเจ้า Z Edition โมเดลปี 2020 นะคะ กับไมล์เพียง 7,223 กิโลกับราคา 499,000 บาทนะคะ 499,000 บาท ไม่ต้องควักกระเป๋ามาเยอะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนยาวๆกันไปเลย 84 งวดนะคะ งวดก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,000 นะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าไม่ต้องดาวน์นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอฝากเจ้า Z Edition กระบะหน้าหล่อคันนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ